บ่มีการเอาไม้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้นะคะฝนตกนะคะเนาะอ่าแอดวิวนะคะ
ไม่เอามาดิ
ได้ของพิเศษนะคะ คือพัสดุสองชิ้นด้วยกันเลยนะคะก็
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบคนส่งพัสดุนะคะ
อะไรแอดวิวละลิกละลีดีดาโอ
คน้ส่งพัสดุ
ย
ชื่อเอ่อชื่อนิกนะคะเนาะเรา
แล้วทำไมต้องทำหน้าตาแบบนั้นคะทำไมต้องทำหน้าตาแบบนั้นคะขอถามหน่อย
เออเราเราชอบอะไรที่เป็นแบบหนอหนูหนอหนูอะเนาะ
เออแบบแนนแบบนี้เหรอ
เออใช่แบบแนนนี่เห็นไหมมีเพื่อนเป็นแนนก็ติดแนนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่านี่มันสระอีไง
เออเหรอ อ่าอันนั้นไม่เป็นผู้ชายนะ
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นเว้ยจบแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเอาลิ้นพันกันแล้วนะ
อ่าเริ่มกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราเริ่มแกะกล่องพัสดุกันเลยดีกว่านะคะว่า ใครนะคะ FC ท่านไหนที่ส่งมาให้นะคะพี่เอใช่ FC ส่งมาให้ใช่ไหม
นี่
โอ้
เซรั่มเซรั่มเซรั่ม
โอเค
เฮ้ยที่ที่ที่เอ่อที่พี่มาริวันเนาะอ่า ส่งไปต่างประเทศไม่ได้นะคะพี่มาริวันก็เลยว่าให้ส่งกลับมาหาแอดวิวนะคะอุ้ยดีใจมากเลยนะคะ นี่เซรั่มไหนมีมีดไหมว่ามีมีดอีก
หามีดเลยเตี๋ย
บ่มีดก็ได้เอามือแกะเอาพี่มาริวันเอ่อเนี่ยเดี๋ยวเราเนาะ
เออ
อุ้ยของรีอาค่ะพี่น้อง
อ๋อเซรั่มกับ cleansing ของรีอาใช่ไหมเออใช่เลย
โอ้โห ใช่ เซรั่มน
แก้วี่ อ๋อมี cleansing ด้วยนะคะ
แก้ว
โอ้ก็
ต่อไปนี้เราก็จะสวยแล้วนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะอายุจะสวยแล
ใช้่
ว
จากคุณพี่
มาริวันใช่ค่ะจากพี่มาริวันนะขอขอบคุณที่มอบความสวยมาให้แอดวิวนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ริวันนะคะ
พี่มาริวันเนาะ
อ่ะ
เฮ้ยสวยงามแท้
เซตนี้คุ้มมากเลยนะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะของทางของเรียเนาะ
ใช่ค่ะแบบ ของเรีย เนาะถ้าถ้าอยากได้เซตนี้นะคะ คือต้องสั่งเอ่อเรียผลิตภัณฑ์เรียเนาะเป็นเซต 40 วันนะคะเนาะถ้าพี่ไหนที่สนใจอยากได้เซตสวยแบบนี้นะคะ หุ่นสวยหน้าสวยผิวสวยนะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะพี่ขาผ่านช่องวิวกกอกหรือว่าช่องแนนกกอกก็ได้นะสำหรับผลิตภัณฑ์เรียบำรุงรูปร่างนะคะเนาะจะได้ของแถมบำรุงหน้าด้วยนะพี่ขา
ใช่ ของแถมแบบจุกมาก
จุกจุกมากเลยนะคะเอออันนี้คือ
อันนี้คือของแถมเหรอ
ใช่อันนี้ของแถมของแถมจากเอ่อผลิตภัณฑ์เดีย
ของแถม เรีย ใช่นี่คือของแถมนะ แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างของเรียเนาะสำหรับ
ใช่
40 วันนะคะเนาะก็ได้เซต40 วันแล้วก็เป็นเซตนี้เลยเป็นขอ่
ใช
งแถมนะคะเนาะอ่า มีอันนี้ด้วยนะ มีอะไรนะ มีวิธีการใช้ด้วย
อืม
ชิ่งยังไง
โอเค
โอ้มีวิธีการใช้ด้วยนะคะเนาะนี่เห็นไหมวิธีการใช้นะคะ
อ่า
มีกระดาษมาเลยนะคะเนาะแล้วก็มาแกะถุงต่อไป
อ่าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
เอออีกชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะ ไม่พลาดนะคะเนาะ
แบบนี้นะคะ เป็นถุงพัสดุแบบนี้น่าจะเป็นไม่เสื้อก็อะไรสักอย่างนะ
ผมว่าเป็นเสื้อนะ
เราว่า อ่าแทนแทนแทนมันคืออะไร
แทนแทนแทน
อ๋อ
โอ้ยเสื้อ
มันคือ
เสื้อแบบวัยรุ่นมาก
มันคือเสื้อนั่นเองนะคะผมเหมาะกับแอดวิวมากแอดวิวชอบทรงนี้เลยอ่ะ
ใช่
อืม
รู้ใจหรือว่าเห็นบ่อย
อ่า
รู้ใจหรือเห็นบ่อย อุ้ยรู้ใจมาก
โอ้โห
เห็นบ่อย
ลอยทุกตัวแต่ช่วงนี้นะ
ใช่
ไหนไหน
อันนี้ก็ลอย
อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเสื้อหลานนะ
เสื้อร้าน
เอา
ไม่มียังไม่ได้ซักเสื้อผ้านะคะก็เลยแบบเห็นก็เลยเอ้ยน่ารักดี
ไป เออไปขโมยเสื้อหลานมาใส่อะไรแบบนี้
ใช่จับมาใส่ชุดลำก็จับมาใส่แล้วนะคะ
เออเออ
อันนี้ก็ใส่ได้ค่ะ ใส่กับร้านได้เลย
เสื้อเสื้อหลานอีหลี
บอเสื้อเฮา
อ๋อเสือแน่น
บอกเขาว่าอยู่นึกว่าเสื้อวัยรุ่น
เออมันเป็นเสื้อทรงนี้นะคะ
รอเล่นรอเล่น
ตอนแรกก็นึกว่าเสื้อขอบปกติแล้วเอ้าเสื้อหลาน
ก็หยอกล้อกัน
อ่าเนาะก็สำหรับพี่
ก็คือว่าเสื้อนะเดียวอีกเดียวนี่
อ่าใช่ค่ะ ก็สำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์เรียนะคะ แล้วก็เซตความสวยนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่ขาเนาะก็ต้องขอขอบคุณพี่มาริวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อนุเคราะห์ความสวยให้แอดวิวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่พี่ๆขาไปแล้ว
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
โอ้ย
โอ้ยวิว